สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าววันนี้ หากชื่นชอบ รบกวนฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาบ่นหลังเกมกันหน่อยฮะ ตื่นเช้ามายังรู้สึกหัวร้อนอยู่ เรียกว่าทีมเราเนี่ยเสมอเซบีย่าไป 2-2 ถึงจะเป็นการเสมอ แต่ให้ความรู้สึกเหมือนเราแพ้เลยในเกมนี้ พวกเราทำกันได้ดีมากๆครับในครึ่งแรก และนำไปก่อน 2-0 จากมาเซล ซาบิเซอร์ทั้ง 2 ลูกครับ แต่สุดท้ายเหมือนโชคชะตาจะไม่เป็นใจ อาถรรพ์เซบีย่ายังคงอยู่ ราเฟล วารานฮะมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงพักครึ่งแรกทำให้ต้องเปลี่ยนแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงมา แต่แม็กไกวร์ก็ทำได้ดีนะในเกมนี้ จนกระทั่งช่วง 10 นาทีสุดท้ายครับ ก่อนจบเกม ไทเรลมาเลเซียดันพลาดครับ ปล่อยบอลตก กะจะปล่อยออกหลัง แต่ไม่รู้ครับว่าเชซุสนาบาเนี่ยวิ่งมาเตรียมจะเล่นซะแล้วฮะ สุดท้ายก็เสียประตูตีไข่แตกจนได้ ไม่ใช่แค่นั้นครับรีซันโดมาติเนสเนี่ย ดันมีอาการบาดเจ็บอีกนะฮะ โดนหามออกนอกสนามไป เท่ากับว่ากองหลัง 2 ตัวหลัก 2 คน เจ็บทั้งคู่เรียบร้อย ประเด็นคือเอริกเทนฮากเนี่ยเปลี่ยนตัวครบ 5 คนแล้วซะด้วยครับทำให้เราต้องเล่น 10 คนเท่านั้น สุดท้ายก็ต้านเซบีย่าไม่ไหว โดนลูกตีเสมอ 2-2 จนได้ ซึ่งเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ ขอเริ่มที่ประเด็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ก่อนนะ จะบอกว่าเป็นความผิดของแม็กไกวร์ไหม ผมมองว่าไม่นะครับ คือถ้าคนได้ดูเกมจริงๆเนี่ยแม็กไกวร์ก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำเข้าประตูตัวเองนะ ลูกนี้เกิดจากเอเนซี่ครับ กองหน้าเซบีย่าขึ้นโขก แต่วิถีบอลมันไม่เข้ากรอบ แต่ด้วยความแรงที่โขกเนี่ย และแม็กไกวร์แม่งซวยฮะ ดันยืนอยู่ตรงนั้นพอดีนี่แหละ เลยเปลี่ยนทางเข้าประตูไป เดเกียจึงหมดสิทธิ์รับ นัดนี้เขาเล่นได้ดีมากๆนะครับ แต่ก็ต้องมาซวยอะไรแบบนี้อีก อันนี้ผมสงสารจริงๆนะ ถึงปกติก็จะด่าเขาก็ตาม เพราะเขาก็ทำได้ดีขึ้นตั้งแต่เกมก่อน แล้วก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอื่นๆอะไรมากมายครับ ข้อผิดพลาดจริงๆวันนี้เนี่ย จุดที่1เลยผมว่าเป็นเกมฝั่งซ้ายของเรา โดยเฉพาะไทเรลมาเลเซียเนี่ยรับเต็มๆ โดนเจาะยับฮะ คือเซบีย่าเนี่ยบุกขึ้นมาต้องมีจังหวะเปิดแน่นอน แถมมีจังหวะเลี้ยงพยายามครองบอลเยอะเกิน จนโดนแย่งไปอยู่เช่นกัน คือวันนี้ไม่ดีสักอย่าง และตัวปีกครับ ไม่ว่าจะเป็นซานโชหรืออีลังกา คือไม่ได้ดีสักคนในวันนี้ ทั้งที่ซานโชทำได้ดีในเกมที่แล้ว เขาสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้เยอะ แต่เกมนี้กลับไม่ใช่ ก็มีโอกาสทำได้บ้างแหละ แต่ไม่ดีเท่าที่ควรแล้วกัน การลงช่วยเกมรับก็ดูช่วยได้ไม่ดีเท่าไหร่ฮะ นี่อาจจะเป็นจุดครับที่เทนฮากเลือกอีลังกาลงมาแทน เพราะก่อนเขาโดนเปลี่ยนตัวออกเหมือนซานโชหมดแล้วครับ ซ้ายนี่คือลงไม่ทันนะ ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปช่วงต้นของฤดูกาล อีลังกาค่อนข้างทำได้ดีฮะในเรื่องการลงมาช่วยเกมรับ แต่ประโยชน์อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละ แล้ววันนี้ก็คือหนักเลยครับ ลงมาช่วยอะไรไม่ได้เลยฮะ แม้กระทั่งเกมรับ ทั้งลุกและรับฮะวิ่งมั่วซั่วกับมาเลเซียไปหมด คือซ้ายเรายับของแท้ นี่คือจุดอ่อนของเราในเกมนี้เลยครับ จุดที่2นะคือการเปลี่ยนตัวของเทนฮากฮะ มาดูกันว่าเขาเปลี่ยนใครไปบ้าง ไล่กันไปทีละคนนะ เริ่มที่แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยแทนลาฟาเอลวาราน อันเนี้ยคือไม่มีข้อสงสัยใดๆฮะ ก็วารานเจ็บก็ต้องเปลี่ยน แต่ตอนเปลี่ยน 3 คนรวดนี่แหละ เปลี่ยนเร็วไปหรือเปล่าฮะ เอามาเซียลออกเวคฮอสลงมา ซานโชออก อีลังกาลงมา และบรูโน่ออก อริกเซนลงมา ผมว่าเปลี่ยนเร็วไปนิดครับ เกมที่พอจะสู้ได้เนี่ยกลับยวบลงอย่างเห็นได้ชัด คือมันก็ยังพอสู้ไหวแหละ มีโอกาสได้ประตูเพิ่มด้วย แต่ทำไม่ได้ และสุดท้ายก็ยันไม่อยู่ ไม่อยากจะพูดคำนี้ครับ แต่ผมมองว่าเทนฮากพลาดจริงๆ ในการเปลี่ยนตัวที่เร็วเกินไปแบบนี้ และมันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกมเราเป็นรองกว่าเดิมนะครับ ส่วนคนที่ 5 ที่เปลี่ยนลงมาคือเปเยสตีนะ ลงแทนอันโตนีนั่นเอง แต่ก็อย่างว่าฮะ มันจบไปแล้ว สุดท้ายเราก็ต้อง reset กันใหม่ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมครับที่ทีมเราจะได้บทเรียนอีกครั้ง จากที่จะกุมความได้เปรียบ สุดท้ายตอนนี้นัดที่ 2 ต้องไปเล่นที่บ้านเซบีย่า ก็ไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอน เราจะไม่มีบรูโน่ครับที่ติดโทษแบน เราอาจจะไม่มี 2 กองหลังตัวหลักอย่างวารานและมาร์ติเนส แรชฟอร์ดก็อาจจะกลับมาไม่ทันเช่นกัน วิกฤตครับ แล้วก็ได้แค่ลุ้นว่าอย่างน้อยลุคชอเนี่ยจะกลับมาทันนะ เพื่อทำให้เกมฝั่งซ้ายเราดีขึ้น เราก็ยังต้องเชียร์กันต่อไปครับ ถึงเกมนี้เทนฮากอาจจะเปลี่ยนตัวไม่ดี ไม่ถูกใจ และเหมือนชะล่าใจ เขาอาจจะคิดแตกต่างจากเราก็ได้นะฮะ เพราะเขาอาจจะเชื่อในตัวนักเตะของเขาทุกคนหรือเปล่า เขาเลยกล้าส่งลงสนาม ถึงแม้นักเตะที่ลงมาครับอาจจะไม่ถูกใจเราก็ตาม มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ เราไม่มีทางรู้หรอก แต่สิ่งที่สำคัญครับ เขาก็ทำทีมเราเปลี่ยนแปลงมาขนาดนี้ ผมว่ามันดีมากๆแล้วสำหรับฤดูกาลนี้ อย่างที่บอกครับว่าเกมนี้ทีมเราจะได้รับบทเรียน และทำให้ดีกว่าเดิมในอนาคต สู้กันต่อไปครับ ทั้งหมดนี้คือคลิปนี้นะฮะ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆ ในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ